สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกับผม PNS จะพาท่านผู้ชมมาพบกับเรื่องราวสุดยอดตำนานผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดคนหนึ่งในช่วงยุคของเขาและเป็นนักเตะที่ดีที่สุดคนหนึ่งของทีมชาติ Brazil ซึ่งสุดยอดตำนานผู้รักษาประตูคนนั้นคือดีด้า ดีด้ามีชื่อเต็มของเขาคือเนสันเดเคซุสซิลวาโดยดีด้าเกิดเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม ปีคริสตศักราช 1973 ซึ่งอายุณปัจจุบันของเขาคือ 51 ปี ซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผม จากนั้นนะครับดีด้ามีสัดส่วนส่วนสูงของร่างกายอยู่ที่ 196 เซนติเมตร ซึ่งเขาเกิดที่ประเทศ Brazil จากนั้นนะครับเรามาพูดถึงสไตล์การเล่นของดีด้ากันดีกว่านะครับดีด้าเขาจะเล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตูเป็นหลักโดยเขาเป็นผู้รักษาประตูที่มีปฏิกิริยาการตอบสนองการป้องกันประตูที่รวดเร็วและมีความสามารถในการป้องกันการยิงประตูจากระยะไกลที่ยอดเยี่ยมซึ่งดีด้านะครับเขาเป็นผู้รักษาประตูที่ตัวสูงใหญ่แต่มีความว่องไวในการปิดพื้นที่บริเวณประตูและเขายังเป็นผู้รักษาประตูที่เชี่ยวชาญการดวล1ต่อ1ในการป้องกันการยิงจุดโทษและเชี่ยวชาญการป้องกันการเล่นลูกนิ่งทั้งหมดในสนามโดยนอกจากนี้เขายังมีความสามารถในการอ่านเกมและคาดการณ์การขึ้นเกมลุกของคู่แข่งฝ่ายตรงข้ามได้เป็นอย่างดีซึ่งด้วยความสามารถนี้นะครับดีด้ามักเป็นผู้รักษาประตูที่มีจังหวะการตัดบอลก่อนนักเตะผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามจะสร้างจังหวะอันตรายหรือจบสกอร์ได้โดยส่วนใหญ่ในผู้รักษาประตูในช่วงนั้นนะครับมักจะไม่ค่อยออกมาตัดบอลและเสี่ยงเปิดพื้นที่ว่างของประตูซะเป็นส่วนใหญ่ในช่วงนั้นและด้วยความสามารถที่ว่ามานี้ทั้งหมดนะครับดีด้าเขาจึงถูกขนานนามในช่วงนั้นว่าเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดคนหนึ่งในช่วงยุคของเขาแต่ถึงแม้ดีด้าจะเป็นผู้รักษาประตูที่ดีเพียงใดนะครับแต่เขานั้นมีข้อเสียหลายอย่างอยู่นั่นคือในบางช่วงที่เขาเป็นผู้รักษาประตูอาชีพเขามักจะเป็นผู้รักษาประตูที่ชื่นชอบมีจังหวะออกมาตัดบอลบ่อยครั้งซึ่งในบางครั้งของเขานะครับมักมีข้อผิดพลาดจนเป็นเหตุทำให้เสียประตูอยู่บ่อยครั้งและเขายังเป็นนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บบ่อยครั้งในช่วงอาชีพของเขาต่อมาเรามาพูดถึงการค้าแข้งระดับสโมสรของดีด้าต่อนะครับดีด้าเริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพในปีคริสตศักราช 1993 ในช่วงอายุวัย 20 ปี โดยดีด้าเริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับสโมสรวิตอเรียสโมสรแห่งหนึ่งในประเทศ Brazil ซึ่งเขาได้เริ่มต้นเป็นผู้เล่นในชุดเยาวชนที่ได้ขึ้นสู่สโมสรชุดใหญ่และโชว์ฟอร์มเด่นได้ในช่วงนั้นโดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรวิตอเรียชุดใหญ่ได้แค่1ฤดูกาลและลงรับใช้สโมสรได้ถึง 24 นัดรวมทุกรายการและหลังจากนั้นในช่วงปีคริสตศักราช 1994 ดีด้าเขาได้ย้ายจากสโมสรวิตตอเรียเข้าสู่สโมสรคูเซโลสโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศ Brazil โดยในช่วงแรกของดีด้ากับคูเซโลนะครับเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นและยอดเยี่ยมจนได้กลายเป็นผู้เล่นกำลังหลักของสโมสรในช่วงนั้นโดยหลังจากนั้นเขาก็ได้ลงรับใช้สโมสรได้อย่างยาวนานและพาสโมสรครอบครองแชมป์ได้อย่างมากมายหลากหลายรายการโดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่ดีด้าลงรับใช้คูเซโลนะครับเขาพาสโมสรคูเซโลคว้าโคปาโด Brazil และโคปาลิเบอร์ตาโดเลสแชมป์ที่ร่วมรายการในประเทศ Brazil และเขายังพาสโมสรคว้าโกปาเดโอโลอดีตแชมป์ที่ร่วมรายการในประเทศ Brazil อย่างละ 1 รายการซึ่งเขาได้ลงรับใช้สโมสรได้ถึง 5 ฤดูกาลและลงรับใช้สโมสรได้ถึง 188 นัดรวมทุกรายการแต่ถึงแม้ดีด้าจะดูเหมือนเป็นนักเตะที่ประสบความสำเร็จกับคูเซโลเพียงใดนะครับแต่เขานั้นได้มีเหตุการณ์ที่ไม่น่าจดจำระหว่างเขาและสโมสรอยู่นั่นคือในช่วงฤดูกาลสุดท้ายนะครับดีด้าเขาต้องการหาความท้าทายใหม่ๆในระดับสโมสรซึ่งเขาต้องการย้ายเข้าสู่พื้นที่ในทวีปยุโรปโดยได้มีสโมสรยักษ์ใหญ่สโมสรหนึ่งได้ยื่นข้อเสนอมาและเป็นที่สนใจมากๆของดีด้าซึ่งสโมสรของยุโรปในตอนนั้นคือสโมสร เอซีมิลานสโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศอิตาลีแต่ในท้ายที่สุดนะครับสโมสรคูเซโลสโมสรหลักของดีด้าในช่วงนั้นต่างปฏิเสธข้อเสนอของสโมสรและปฏิเสธการย้ายตัวของดีด้าจนเป็นเหตุทำให้ดีด้าและสโมสรคูเซโลมีปัญหาจนต้องขึ้นศาลในประเทศ Brazil เพื่อยกเลิกสัญญาในช่วงนั้นเลยซึ่งผลสรุปนะครับเขาใช้เวลา 5 เดือนในการยกเลิกสัญญาและในช่วง 5 เดือนที่ต้องขึ้นศาลนี้นะครับดีด้าเขาไม่ได้ลงเล่นให้คูเซโลแต่ไปฝึกซ้อมรักษาสภาพร่างกายที่สโมสรลูกาโนสโมสรแห่งหนึ่งในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ลงเล่นกับสโมสรสักครั้งก็ตามในช่วงนั้นโดยหลังจากที่เขาจบปัญหาระหว่างเขากับสโมสรคูเซโลได้นะครับเขาได้ย้ายสโมสรอีกครั้งโดยแต่เดิมนะครับเขาต้องการย้ายเข้าสู่สโมสร เอซีมิลานแต่เขาได้มีปัญหาบางอย่างซึ่งทำให้เขาต้องย้ายเข้าสู่สโมสรโคลินเทียนสโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศ Brazil ในช่วงปีค.ศ. 1999 รอก่อนในช่วงนั้นโดยในช่วงที่ดีด้าลงรับใช้โคลินเทียนนะครับเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นและเขายังมีส่วนสำคัญในการพาสโมสรโคลินเทียนคว้าแชมป์กัมเปโอนาตูบาซิเลียนโลกัลโช่ เซเรีย อาแชมป์ลีกสูงสุดในประเทศ Brazil มาครอบครองได้ตั้งแต่ในฤดูกาลแรกทันทีโดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรโคลินเทียนได้1ฤดูกาลกว่าๆและลงรับใช้สโมสรได้ถึง 40 นัดรวมทุกรายการและหลังจากนั้นในช่วงปี คริสตศักราช 2000 ดีด้าเขาได้ย้ายจากสโมสรคูรินเทียนเข้าสู่สโมสรเอซีมิลาน สโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศอิตาลี ซึ่งเขาได้ลงรับใช้เอซีมิลานได้เพียงแค่ 7 นัดในฤดูกาลนั้น เขาก็ถูกสหพันธ์ฟุตบอลอิตาลี FIGC ตรวจสอบและสั่งพักงานเนื่องจากเขาได้สร้างเรื่องอื้อฉาวเกี่ยวกับหนังสือเดินทางปลอม และด้วยเหตุนี้เขาจึงถูกยืมตัวไปให้สโมสรคูรินเทียนใช้งานอีกครั้งในฤดูกาลนั้น ซึ่งเขาได้ลงรับใช้สโมสรได้ถึง 1 ฤดูกาลกว่าๆและลงรับใช้สโมสรได้ถึง 35 นัดรวมทุกรายการ และเขาได้พาสโมสรคูรินเทียนคว้าฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก แชมป์ที่ร่วมรายการในทั่วทวีป และโคปาโดบราซิล แชมป์ที่ร่วมรายการในประเทศ Brazil และแชมป์ตอร์เนโอริโอเซาเปาโล อดีตแชมป์ที่ร่วมรายการในประเทศ Brazil ได้อย่างละ 1 รายการ ซึ่งหลังจากสิ้นสุดฤดูกาลในช่วงปีคริสตศักราช 2002 ดีด้าเขาก็ได้ย้ายกลับเข้าสู่สโมสรเอซีมิลานอีกครั้ง โดยในช่วงแรกของดีด้ากับเอซีมิลานรอบที่ 2 นะครับ เขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่น จนได้กลายเป็นผู้เล่นกำลังหลักของสโมสรในช่วงนั้น ซึ่งเขายังมีส่วนสำคัญในการพาสโมสรเอซีมิลานคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแชมป์ลีกสูงสุดในทวีปยุโรป และโคปาอิตาเลีย แชมป์ที่ร่วมรายการในประเทศอิตาลีมาครอบครองได้ตั้งแต่ในฤดูกาลแรกทันที โดยหลังจากนั้นดีด้าเขาก็ได้ลงรับใช้สโมสรได้อย่างยาวนาน และพาสโมสรครอบครองแชมป์ได้อย่างมากมายหลากหลายรายการ โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่ดีด้าลงรับใช้เอซีมิลานนะครับ เขาพาสโมสรเอซีมิลานคว้าแชมป์กัลโช่ เซเรีย อาแชมป์ลีกสูงสุดในประเทศอิตาลี 1 ฤดูกาล และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแชมป์ลีกสูงสุดในทวีปยุโรป และยูฟ่าซุปเปอร์คัพแชมป์ที่ร่วมรายการในทวีปยุโรปได้อย่างละ 2 รายการ ซึ่งดีด้าเขายังพาสโมสรคว้าโคปาอิตาเลีย และซุปเปอร์โคปาอิตาเลีย แชมป์ที่ร่วมรายการในประเทศอิตาลี และฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกอีกอย่างละ 1 รายการ แต่ถึงแม้ดีด้าจะดูเหมือนเป็นนักเตะที่ประสบความสำเร็จกับเอซีมิลานเพียงใดนะครับ แต่เขานั้นได้มีเหตุการณ์ที่ไม่น่าจดจำระหว่างเขาและสโมสรอยู่ นั่นคือเขาเป็นนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บบ่อยครั้งในช่วงที่ลงรับใช้สโมสร โดยเฉพาะในช่วงท้ายอาชีพของเขา ซึ่งด้วยอาการบาดเจ็บบ่อยครั้งของเขานะครับ ยังเป็นเหตุทำให้เขายังเป็นนักเตะที่ฟอร์มไม่คงเส้นคงวา ตลอดหลังจากที่มีอาการบาดเจ็บกลับมา รวมถึงเขามักจะโดนลดบทบาทนักเตะผู้เล่นคนสำคัญบ่อยครั้ง โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรได้ถึง 302 นัดรวมทุกรายการ และลงรับใช้สโมสรได้ถึง 9 ฤดูกาล ซึ่งผมรวมในช่วงฤดูกาลแรกที่ติดปัญหาเรื่องเกี่ยวกับหนังสือเดินทางปลอมด้วยนะครับ โดยหลังจากที่เขาได้ลงรับใช้สโมสรมาอย่างยาวนาน และพาสโมสรคว้าแชมป์มายังหลากหลายรายการแล้วนะครับ เขาก็ได้หมดสัญญากับสโมสร โดยเขาเป็นผู้เล่นไร้สังกัดกับสโมสรถึง 2 ปี และหลังจากนั้นในช่วงปีคริสตศักราช 2012 ดีด้าเขาก็ได้ย้ายเข้าสู่สโมสรปอร์ตุเกซ่าสโมสรแห่งหนึ่งในประเทศ Brazil โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรปอร์ตุเกซ่าได้ถึง 32 นัดในฤดูกาลนั้น และหลังจากนั้นในช่วงปีคริสตศักราช 2013 เขาได้ย้ายเข้าสู่สโมสรเกมิโอ สโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศ Brazil ซึ่งเขาได้ลงรับใช้เกมิโอได้1ฤดูกาล และได้ลงรับใช้สโมสรได้ถึง 60 นัดในฤดูกาลนั้น และหลังจากสิ้นสุดฤดูกาล เขาก็ได้ย้ายสโมสรอีกครั้ง โดยในช่วงปีคริสตศักราช 2014 ดีด้าเขาได้ย้ายจากสโมสรเกมิโอ เข้าสู่สโมสรอินเตอร์นาซิอองนาว สโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศ Brazil โดยในช่วงที่เขาลงรับใช้อินเตอร์นาซิอองนาวนะครับ ดีด้าเขาได้เข้ามาเป็นผู้เล่นชุดแรกกำลังหลักของสโมสรในช่วงนั้น ซึ่งเขาสามารถโชว์ฟอร์มกับสโมสรได้อย่างยอดเยี่ยม และยังพาสโมสรคว้ากัมเปโอนาตูเกาโช ปีคริสตศักราช 2014 และ 2015 ได้ถึง 2 รายการ โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรได้ถึง 1 ฤดูกาลกว่าๆและลงรับใช้สโมสรได้ถึง 42 นัดรวมทุกรายการ ซึ่งหลังจากเริ่มต้นฤดูกาลที่ 2 ของเขากับสโมสร เขาได้มีอาการบาดเจ็บที่รุนแรง จนเป็นเหตุทำให้เขาไม่สามารถลงรับใช้สโมสรได้ในฤดูกาลนั้น และสิ้นสุดสัญญาในเวลาต่อมา โดยหลังจากนั้นเขาก็ได้หาสโมสรในการลงเล่น แต่ไม่สามารถหาสโมสรลงเล่นได้ จนเป็นเหตุทำให้ดีด้าเขาได้ประกาศยุติบทบาทการเป็นอาชีพนักฟุตบอลลงในท้ายที่สุด โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรรวมทุกสโมสรได้ถึง 21 ฤดูกาล และลงเล่นในทุกสโมสรถึง 723 นัดรวมทุกรายการ ต่อมาเรามาพูดถึงในนามทีมชาติของดีด้าต่อนะครับ ดีด้าในนามทีมชาติ เขาลงรับใช้ทีมชาติ Brazil โดยดีด้าเขาเปิดตัวในทีมชาติ Brazil ในปีคริสตศักราช 1995 ในช่วงอายุวัย 22 ปี ซึ่งดีด้าในนามทีมชาตินะครับ ดีด้าเป็นนักเตะที่มีชื่อเสียง และได้รับการคาดหวังจากแฟนบอลในประเทศ Brazil ตั้งแต่เป็นทีมชุดเยาวชนของทีมชาติแล้วนะครับ ซึ่งในทีมชุดเยาวชนเขาเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นคนหนึ่งในช่วงยุคนั้นเลย โดยหลังจากที่เขา ขึ้นมาสู่ผู้เล่นชุดหลักของทีมชาติ Brazil นะครับ Dida เขาก็ได้รับการคาดหวังและความหวังจากแฟนบอลในประเทศตั้งแต่ย้ายขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในช่วงนั้นเลย โดย Dida ในนามทีมชาติชุดใหญ่นะครับ เขาเป็นนักเตะผู้เล่นคนสำคัญกำลังหลักของทีมชาติ Brazil ชุดใหญ่ในช่วงนั้น ซึ่งเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่นกับทีมชาติ และได้สร้างผลงานส่วนตัว และสร้างชื่อเสียงของเขา และพาทีมชาติคว้าแชมป์ได้อย่างมากมาย โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่ Dida ลงรับใช้ทีมชาติ Brazil นะครับ เขาพาทีมชาติ Brazil คว้าแชมป์รายการฟุตบอลโลกฟีฟ่าเวิลด์คัพปีค.ศ. 2002 และโคปาอเมริกา ปีค.ศ. 1999 ได้อย่างละ 1 รายการ และฟีฟ่าคอนเฟเดเรชั่นคัพปีค.ศ. 1997 และปีค.ศ. 2005 อีก 2 รายการ โดยเขาได้ลงรับใช้ทีมชาติได้ถึง 12 ฤดูกาล และได้ลงรับใช้ในนามทีมชาติได้ถึง 91 นัด รวมทุกรายการของทีมชาติ โดยเจ้าตัวได้ยุติบทบาทในนามทีมชาติในปีค.ศ. 2006 และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ Dida สุดยอดตำนานผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดคนหนึ่งในช่วงยุคของเขา และเป็นนักเตะที่ดีที่สุดคนหนึ่งของทีมชาติ Brazil ซึ่งสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดข้อมูลใดและประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าท่านชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe และแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ส่วนตัวผมก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ